สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แหม่มก็จะพาเพื่อนๆมา ตัดต้นผักบุ้งนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้ก็คือว่าต้นผักบุ้งนะคะ ถ้าเราปลูกครั้งแรกเนี่ยนะคะ พอเขาขึ้นมาความสูงได้สิบเซนนะคะ ประมาณสิบเซนใช่ไหม เราก็ตัดเขาออกก่อนเลยเนี่ยค่ะ ตัดตรงนี้นะคะ เพื่อที่ว่าต้นต่อไปอะค่ะ เขาจะอวบนะคะ อันนี้ดูมาจากรายการทีวีญี่ปุ่นนะคะ อาจารย์อาจารย์ที่ปลูกอะค่ะ เขาแนะนำนะ ปลูกครั้งแรกนะ พอต้นสูงก็ ตัดเลย เนี่ยค่ะ ปุ๊บ นี่ เดี๋ยวเขามีหน่อสองอัน เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาอวบๆ แล้วผักบุ้งเนี่ย จะชอบน้ำมาก ยิ่งรดน้ำเช้าเย็นได้ก็ดีเลยค่ะ เห็นไหมนี่ เดี๋ยวแหม่มตัดนะ เดี๋ยวแหม่มจะตัดให้หมดเลย นะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยววันหลังก็จะพามาดูว่าต้นที่เขาขึ้นใหม่เนี่ยอวบยังไง อ่า แล้วเดี๋ยวจะพามาดูมะเขือเทศ นี่ค่ะ ที่เราเคยตัดตกแต่งกัน นะคะ นี่ งามต้นงามใหญ่ขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู โหระพานะคะ แมงลักกะเพราที่เราเด็ดยอดกันนี่ค่ะ เป็นยังไง แค่ผ่านมาไม่ถึงอาทิตย์นะคะ เขาก็จะแตก แตกแขนงขนาดนี้เลยค่ะ เห็นไหม นี่สูงยังไม่ถึงสิบห้าเซนนะคะ ก็แตกขนาดนี้แล้วค่ะ อันนี้แมงลักนะคะ อันนี้ก็โหระพาค่ะ เห็นไหม ต้นยังเล็กๆอยู่เลยก็ แตกพุ่มสวยดีแล้วค่ะ ส่วนนั้นก็จะเป็นกะเพรานะคะ กะเพราก็แตกพุ่มสวย เพราะว่าจากการเด็ดยอด อันนี้ก็เป็นพริกนะคะ เป็นพริก แล้วเดี๋ยวให้ดูมะเขือค่ะ มะเขือนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยนะคะ ตัดใบ ตัดใบออกไปแล้วนะคะ สามใบ แล้วก็เด็ดแขนงออก ตอนนี้เขาก็สูงประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ แขนง แขนงข้างบนเนี่ยเอาไว้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าได้ความสูงขนาดนี้ เขาจะได้แตกพุ่มนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแบมตัด ตัดใบนี้ออกอีกใบหนึ่งก็กำลังพอดีเลยค่ะ แล้วถ้าได้ฝนอีกสักทีนึงเขาก็ จะงามเลยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมว่าผักบุ้งถ้าสูง สิบเซนก็ตัดออกก่อนนะคะ ต้นเขาจะได้อวบค่ะ แล้ววันหลังแหม่มจะพามาเที่ยวสวนใหม่นะคะ